เกียรติของบุตรเทพบดี มีชื่อว่ากสร
กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราสรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ 4-8 ตุลาคม 2564 วันที่ 5 ตุลาคมเวลา 9:30 น.นายประสิทธิ์ปาตังคโร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมประชุมรับมอบนโยบายและแนวทางการปฏิบัติราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานปีงบประมาณ 2565 แก่ข้าราชการเจ้าหน้าที่ส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยนายนิยมสองแก้วอธิบดีผ่านระบบออนไลน์ณห้องประชุมพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา ต่อมาเวลา 13:30 น.เจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมประชุมเพื่อวางแผนการปฏิบัติราชการตามนโยบายของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมพระยาศรีสุนทรโวหารน้อยอาจารยางกูลศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราโดยนายประสิทธิ์ปาตังคโรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม วันที่ 6 ตุลาคมเวลา 10:30 น.นางสาวพรเพ็ญตันประภาสนักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่ดำเนินการระงับข้อขัดแย้งในสถานประกอบกิจการกรณีมีคำร้องเรียนเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในสถานประกอบกิจการและปัญหาการจ่ายค่าจ้างกรณีลูกจ้างกักตัวเนื่องจากเสี่ยงสูงในพื้นที่อำเภอบางปะกงจำนวน2แห่งทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กำชับให้สถานประกอบกิจการทั้ง2แห่งปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดรวมถึงการอยู่ร่วมกันโดยใช้หลักแรงงานสัมพันธ์ที่ดีโดยใช้การสื่อสารเป็นสำคัญต่อกัน วันที่ 7 ตุลาคมเวลา 11 นาฬิกาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสถานประกอบกิจการในพื้นที่จังหวัดมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีนางโสภาเกียรตินิรชารองอธิบดีเป็นผู้รับมอบณกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานคร วันที่ 8 ตุลาคม เวลา 9 นาฬิกา นายเกื้อกูลสงเคราะห์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมบูรณาการการทำงานกับเจ้าหน้าที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดฉะเชิงเทราในการตรวจสอบการประกอบธุรกิจและการจ้างลูกจ้าง ตามจำนวนที่ขึ้นทะเบียนประกันสังคมไว้เพื่อรับเงินเยียวยา กรณีรับผลกระทบจากมาตรการของรัฐในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และเข้มงวดจำนวน 5 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 12 คน และเวลา 13 นาฬิกา นางสาวมัทนาภูจอมแก้ว นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมงาน แถลงผลการดำเนินงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมพระยาศรีสุนทรโวหาร น้อยอาจารยางกูล ศาลากลางจังหวัด มีนายพูนทรัพย์สมบูรณ์ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธาน วันที่ 4 และ 8 ตุลาคม นางสาวพรเพ็ญตันประภาส นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อร่วมหารือแนวทางการแก้ไขการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ณ ห้องประชุมมรุพงศ์สิริพัฒน์ ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา มีนายไมตรีไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานการประชุม ผลการดำเนินการรับคำร้องคร.7 และผลการวินิจฉัยคำร้อง ระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 ตุลาคม 2564 ดังนี้ รับคำร้องคร.7 จำนวน 9 คำร้อง 15 คน จำนวนเงิน 1,219,736 บาท ค่าจ้างจำนวน 1,193,598 บาท ค่าชดเชยจำนวน 17,000 บาท ค่าล่วงเวลาจำนวน 1,138 บาท เงินอื่นๆ จำนวน 8,000 บาท ยอดสะสมคำร้องตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน จำนวน 9 คำร้อง 15 คน เป็นเงินรวม 1,219,736 บาท ไม่มีการวินิจฉัยคำร้อง การรายงานข้อมูลสถานประกอบกิจการที่แจ้งหยุดกิจการชั่วคราว มาตรา 75 ของพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 8 ตุลาคม 2564 มีจำนวนทั้งหมด 14 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจากการหยุดกิจการชั่วคราวจำนวน 1,078 คน ทั้งนี้มียอดสะสมตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน มีจำนวนรวม 14 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 1,078 คน โดยได้บันทึกข้อมูลลงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน ข้อเรียกร้องจำนวน 1 แห่ง ยังไม่ยุติ ข้อขัดแย้งจำนวน 5 แห่ง ยุติแล้วจำนวน 4 แห่ง ยังไม่ยุติจำนวน 1 แห่ง ไม่มีข้อพิพาทแรงงาน และไม่มีการผละงาน การดำเนินคดีตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน ดำเนินคดีอาญาตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 ตามมาตรา 70 มาตรา 124 และมาตรา 139 วงเล็บ 2 จำนวน 6 คดี กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
องค์เทพบดีคุ้มครองป้องกัน ข้าราชการของไทยไม่หวั่น ทำงานบริการสร้างสรรค์ เพื่อปวงประชา